สวัสดีค่ะวันนี้โอ๊ยร่าเริงไปไหมสงสัยคือดึงสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเมย์มาพร้อมกับวิดีโอ 5 ขั้นตอนแต่งหน้ายังไงให้ดูเด็กอ่ะนี้นะคะก็จะดูแบบเฮ้ยแต่งหน้าจริงหรือเปล่าอ่ะก็จะดูเป็นแบบใสๆแบ๊วๆแบบหน้าดูแบบอ่อนวัยลงอ่อนวัยขึ้นอ่อนวัยลงอ่อนเยาว์ลงสักคำเฮ้ยไม่เข้าใจอ่ะว่าจะมีสักแบบสักวัยหนึ่งที่เราแบบเฮ้ยใครเรียกพี่เรียกป้าเรียกอานี่คือเราหันควับเลยนะแบบเรียกใครถ้าพร้อมที่จะหน้าเด็กแล้วนะคะไปดูกันเลยค่ะอุ้ยขั้นตอนแรกนะคะก็ผิวก่อนเลยค่ะเพราะว่าเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดไม่ได้หมายถึงหน้าใหญ่นะแต่หมายถึงแบบว่าเป็นส่วนที่คนดูแล้วก็เห็นเยอะที่สุดนะคะถ้าอยากหน้าเด็กเนี่ยนะคะผิวต้องดูฉ่ำดูเงาค่ะเพราะว่าผิวที่ดูแห้งเนี่ยนะคะมันจะดูมีอายุอ่ะดูแบบดูมีริ้วรอยดูเหี่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะเมย์ก็จะใช้เป็น CC Dation นะคะตัวนี้เป็นของ1028นะคะเขาเป็นทั้งแบบ CC แล้วก็รองพื้นผสมกันนะก็จะมีกันแดดด้วยอะไรด้วยแล้วเมย์ก็ใช้เป็นสูตร Hydrating ด้วยนะคะก็จะเหมาะกับผิวที่แบบแห้งแล้วก็อยากให้หน้าดูชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะยังไม่พอนะคะเมย์จะผสมด้วยตัว 88 Dewy Face Glow ตัวนี้นะคะก็คือเขาจะเป็นเหมือนไฮไลท์แบบน้ำนะผสมเข้าไปนะคะในอัตราส่วน1:3นะคะก็คือใช้ตัวหน้าวาวเนี่ยประมาณ1ส่วนCC Dation ของเมย์ประมาณ3ส่วนนะคะแล้วก็ผสมกันไปเลยตัวนี้เนี่ยก็คือเขาจะเป็นเหมือนแบบ Illuminator ที่เป็นแบบน้ำแล้วก็เอามาผสมรองพื้นได้ทาเดี่ยวๆก็ได้ก็จะทำให้หน้าวาวอันนี้เมย์เลือกเอามาผสมรองพื้นเลยนะคะก็คือจะทำให้รองพื้นเนี่ยมีความบางเบามากขึ้นแล้วก็มีความฉ่ำมากขึ้นค่ะ นี่นะคะเราเมย์ก็จะใช้ฟองน้ำเนี่ยเกลี่ยเลยค่ะคือเอาจริงๆเนี่ยวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอที่ว่าด้วยบุคคลอายุประมาณ20 ปีขึ้นไป25 ปีนี้ยิ่งแบบยิ่งเข้าใจ feel ของวิดีโอเนี้ยเพราะว่าเป็นวัยที่แบบทำยังไงก็ได้ให้หน้าเราดูเด็กอะคิดออกไหมทั้งจะโบท็อกแหละกินคอลลาเจนเอย Q10 เอยยากอะเนาะกว่าจะเห็นผลวันนี้มาแต่งหน้าเลยแล้วกันนะนอกจากหลอกคนอื่นแล้วเราก็หลอกตัวเองด้วยว่าเฮ้ยเราหน้าเด็กปะนี่ก็จะแอบลงคอนซีลเลอร์ไปนะคะแบบว่าใครที่ร่องรอยอารยธรรมบนใบหน้าเยอะแล้วแบบว่าเฮ้ยจะรองพื้นจะอะไรก็ไม่อยู่นะคะก็ใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะนี่นะคะตัว CC Dation ของ1028เนี่ยนะคะเขาก็มีให้การปกปิดที่โอเคเลยนะแต่เมย์ก็ผสมตัว 88 Dewy Face Glow ไปเนี่ยมันก็จะทำให้เนื้อรองพื้นมันเบาขึ้นอะแล้วก็ทาง่ายมากขึ้นแล้วผิวเนี่ยก็จะดูฉ่ำมากขึ้นแบบนี้นะคะนี่นะคะลงผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน่าจะยังดูแบบฉ่ำๆอย่างนี้แต่ว่าเมย์ว่ายังฉ่ำไม่พอค่ะเมย์จะใช้ตัว88 ตัวนี้เนี่ยนะคะลงเพิ่มไฮไลท์นะคะไปบริเวณมีบริเวณสันจมูกนี้นะคะแล้วก็แก้มตรงนี้นะเอาให้แบบหน้าพุ่งไปเลยพุ่งไปไหนวะคือถ้าเราใช้ไฮไลท์แบบที่เป็นน้ำอย่างเงี้ยมันจะได้ความเป็นธรรมชาติเพราะว่าจะบอกว่าวันนี้น้องเมย์จะไม่ลงแป้งนะคะเพราะว่าไม่รู้แหละหน้าต้องฉ่ำที่สุดแป้งเปิ้งไม่ลงมันแล้วใครว่าเราหน้ามันก็ช่างแต่เราจะหน้าเด็กไงโอ้เฮ้ยน้ำมันที่ผิวแบบเฮ้ยเป็นธรรมชาติขับออกมาเลยโอเคนะคะลงรองพื้นเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ bronzer ที่ใช้นะคะก็จะใช้เป็นแบบครีมเหมือนกันนะเมย์ก็จะใช้ของเซซันนี่นะจ๊ะปัดเลยค่ะ ปาดไปเลย แล้วก็นี่อย่าลืมลบตรงนี้ออกด้วย ลบเท่าไหร่ก็ลบไม่ออก มันลบเธอจากใจไม่ออก เกลี่ยก่อนนะพุบพุบพุบเฮ้ยคือชีวิตเนี้ยหลังจากมีฟองน้ำนี่คือดีมากเมย์บอกเลย คนต้องถามแน่เลยถ้าเมย์จำไม่ผิดอ่ะมันคือของ Sephora ทำให้หน้าเล็กเนี่ยทำทุกวิถีทางตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทางบ้านคิดว่าไงคะ ส่ง SMS มาได้นะคะว่าน้องเมย์ตอนนี้หน้าเล็กลงยัง สมมติว่าหน้าเล็กแล้วนะคะ ผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของคิ้วค่ะ เพราะว่าคิ้วเนี่ยเป็นกรอบของหน้าเลยนะ จะดูเด็กดูแก่เนี่ยคิ้วมีส่วนสำคัญมากนะคะ คิ้วเด็กเนี่ยอย่างที่รู้กันก็คือต้องหนาแล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าคิ้วที่ดูบางดูเรียวเนี่ยไม่ตอบโจทย์นะเด็ก เมย์ก็จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วหัวตัดนะคะ อันนี้ของ Melissa Kiss นะคะ เป็นสีที่แบบพอดีมาก เนี่ยด้วยความที่มันเป็นปลายตัดแบบนี้ เราก็คือวาดไปตามแนวของแปรง คนที่มีบริเวณคิ้วที่ตรงนี้มันโก่งขึ้นนะคะ ก็คือต้องถมหน่อยนะ มันจะได้ดูคิ้วไม่โก่งเกินไปนะคะ ธรรมชาติแล้วเนี่ยหัวคิ้วก็คือต้องหนากว่าหางคิ้วถูกไหมแล้วก็ระบายเพิ่มนิดนึง เฮ้ยคือดินสอเขียนคิ้วเขียนง่ายมากเลยอะปุ๊บปั๊บเสร็จ เสร็จแล้วนะคะก็ใช้แปรงที่เขาติดมาในแท่งเนี่ยนะคะ ปัดเกลี่ยให้บริเวณที่เราทาไปเนี่ยดูฟุ้งๆเป็นธรรมชาติค่ะ นี่นะคะคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือดวงตาค่ะ ตาที่ดูเด็กเนี่ยนะคะ ต้องเป็นตาที่ดูกลมโตด้วยการใช้แค่อายไลเนอร์สีดำตัวนี้นะคะ กรีดไปบางๆนะคะ บริเวณที่โคนขนตาค่ะ คือย้ำเลยนะว่าต้องบางมากจริงๆเมย์ใช้เป็น Melissa Kiss เนี่ยนะคะ ปลายของแปรงเขาก็จะเรียวแล้วก็เล็กแล้วก็แบบคมมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราวาดอายไลเนอร์เนี่ยก็จะได้เส้นที่เล็กแล้วก็บางเฉียบจริงๆนะ สีดำดีมากอะดำดีสีไม่ตกนะจ๊ะ กรีดไปนะคะ คือไม่ใช่ข้างบนนี่นะ คืออยู่ตรงบริเวณฐานขนตาเราเลยอะบริเวณปลายนี่นะคะเมย์ก็จะลากลงมา นี่นะคะก็จะเห็นความแตกต่างนะว่าตาด้านนี้เนี่ยคะดูชัดแล้วก็กลมโตมากขึ้นค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นแบบปากกาแบบนี้ใช่ไหมมันทำให้เราแบบวาดเส้น liner ได้ง่ายอะแล้วก็แบบเส้นคมนี่นะคะด้านบนเขียนอายไลเนอร์แบบนี้แล้วนะคะ ด้านล่างเมย์ก็จะมาเขียนดินสอ liner ค่ะ โดยสีที่ใช้นะคะก็จะเป็นสีเนื้อหรือสีขาวมุกแบบนี้ค่ะ liner วันนี้ที่เมย์ใช้นะคะ ก็เป็นดินสอ liner ของมีค่ะจากเกาหลีนะ ใช้เป็นสีขาวนะคะ ระบายบริเวณหัวตาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเด็กใช่ไหมเขาจะต้องมีแบบ dolly eye บริเวณใต้ตานะ ก็จะดูแบบตาบวมๆน่ารักน่ารักสีขาวเขาก็แบบวิงได้เรื่องอยู่ เดี๋ยวเรามาเพิ่มความเป็นธรรมชาตินะคะ ด้วยการใช้อายไลเนอร์ที่เป็นสีมุกเนี่ยแหละนะคะ ของมีเหมือนเดิมนะคะ ระบายเชื่อมบริเวณตรงนี้นิดนึงนะ ให้มันดูแบบเฮ้ยไม่ใช่สีขาวเกินไปอะไรอย่างงี้ เฮ้ยดูมีแบบ dolly eye มากเลยอะนี่นะคะตาเสร็จแล้วนะคะ ไปต่อกันที่ขั้นตอนที่ 4 เลยค่ะ ก็คือแก้มค่ะ แก้มของเด็กนะอย่างที่รู้กันต้องเป็นสีที่แบบเฮ้ยชมพูเลือดฝาดจริงๆอะไม่ใช่ชมพูนมๆนะ เพราะฉะนั้นนะคะเมย์ก็จะใช้ blush cream นะคะอันนี้เป็นของ W7 นะคะ เป็นสีโตเกียวค่ะ ก็ลงไปบริเวณที่ไม่ต่ำกว่าแนวปีกจมูกเรานะ ไม่งั้นแก้มจะดูห้อยลงได้นะคะ แล้วก็เมย์ก็จะไม่เอาเฉียงขึ้นไปเหมือนที่ชอบปัดแก้มกันนะ เพราะว่าก็จะดูโหนกแก้มสูงเกินไป ให้ดูเป็นแบบพุ้ยแก้มแบบตุยๆกินน้ำแป๊บนึง <laughs> พูดเยอะมากเลยอะ ต่อไปนะคะขั้นตอนที่ 5 นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือปากค่ะ ปากของเด็กนะคะต้องเป็นสีที่แบบชมพูแดงๆนิดนึงนะ ไม่ใช่สีนูดนะจ๊ะแบบไม่มีเด็กคนไหนปากนูดเนอะสีเดียวกันกับอันนี้เลยแล้วกัน นี่นะคะ แตะไปบริเวณด้านในปากเลย ต่อไปนะคะเติมเป็นลิป Essence Gloss นะคะของ e t u s e นะ เป็นลิปสีแดงๆใสๆ เฮ้ย ปากฉ่ำมากเลยอะเอาให้ฉ่ำไปเลยค่ะ เห็นไหมว่าผิวหน้าเราก็ดูเด้งนะคะ ดูฉ่ำปากเราก็ฉ่ำด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ makeup ให้ดูเด็กลงหน้าฉ่ำขนาดนี้แล้วแบบตาก็ดูกลมโตคิ้วดูหนาแล้วก็ปากดูฉ่ำคือมันต้องเด็กแล้วจังหวะเนี้ยใครที่หน้ามันหรืออะไรเงี้ยอยากจะเซตแป้งเพิ่มตามแต่สะดวกเลยนะคะก็ถ้าใครนะคะชอบวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดเฮ้ยมาเป็นแบบมาท่องเป็นสคริปต์อะไม่ใช่นะคือถ้าชอบหรือถ้าแบบอยากให้ทำอะไรนะคะก็กดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าอยากเห็นน้องเมย์แต่งหน้าลุคอะไรอีกนะคะไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะไม่รู้อะไม่รู้จะไปทำอะไรดี <laughs> วันนี้น้องเมย์ไปดีกว่านะคะ ขอตัวไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ